สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมใน JungleNoPro นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนออกของไอเทม Sinestrea ป่าแล้วก็ offlane นะครับ ทั้ง2เลนเลย ที่ผมใช้ในการดันขึ้นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ตัวรองนะครับ ก็ถามว่าทำไมผมถึงไปดันตัวรองนะครับ เนื่องจากว่าตัวหลักในช่วงนั้นอ่ะผมเล่นไม่ออกครับ ก็เลยไปดันตัวรองขึ้นอันดับหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้ก็เลิกเล่นตัวรองแล้ว ส่วนนี้ก็ตัวหลักผมนะครับ เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ โอเค ก็มาอยู่ในเซตแรกกันนะครับ เซตนี้คือผม ดันในช่วงที่แต้มขึ้น 11,000 นะครับ ชิ้นซ้ายเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นทารอนหรือว่า จะออกเป็นทอยกันเวทก็ได้นะครับ ถ้าเวทหนักจริงๆนะ หรือจะออกก่อสะท้อนถ้าเจอพวก ลิง อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ดาบขี้เอาแรงไปเลยนะครับ ไม่ก็ดาบแดงชิ้นอีกชิ้นเลยหยอกหยอกหยอกหรือว่าจะขึ้นก่อเกิดนะครับ ส่วน rune ก็จะเป็น Awake 8 Rage 2 Spirit 10 Dragon Claw 10 นะครับ ส่วนเซตที่ 2 ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้นะ จัดตามได้เลยถ้าจะลองเล่นแล้วก็ พอหลังจากขึ้นหมดแล้วก็จะขึ้นไปก่อเกิดนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นทอยก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย หรือจะ ขึ้นก่อเกิดแล้วขายรองเท้าทิ้งซื้อทอย ออกทารอน ส่วนใหญ่ผมจะออกเป็นมูลานะครับ ชิ้นท้าย ท้ายแบบว่าขายรองเท้าทิ้งเลยนะ ส่วนรุ่นเนี่ยผมเซตนี้ผมเหมือนผมจะใช้ห้อยขีมั้งครับ หรือไม่ก็ใช้ตีไวก็ได้ครับ ช่วงนี้ตีไวมาแรง ส่วนนี้เซตที่3นะครับ ก็จะขึ้นไปประมาณนี้นะครับ พอไหนขึ้นประมาณนี้ปั๊บก็จะขึ้นเป็นธนูเล็กครับ แล้วก็ธนูใหญ่ตามไป หลังจากนั้นก็มีอาร์มเล็กครับ แล้วก็ขึ้นเป็นทารอนครับ ถ้าเจอตัวเวทหนักนะครับ เราสามารถขึ้นเป็นอุเรียแวนไปได้เลยครับ เรียกถูกเปล่าไม่รู้เรียกไปก่อน แต่ถ้าไม่เจอก็ขึ้นตามปกติครับ ขึ้นเป็น บล็อกเคนก่อน แล้วก็ขึ้นเป็นกอดสะท้อนนะครับ นี่ผมเอาแทบจะทุกเกมเลยนะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นเป็นอูเรียลก็ได้นะครับ ถ้าเจอตัวโป๊กหนักๆจริง ๆ นะครับ มันก็จะเป็นก่อเกิดกันตาย ไม่กระดาบแดงดาบขี้แล้วแต่ท่านผู้ชม เลยนะครับ เหมือนกันครับสามารถขายรองเท้าทิ้ง แล้วซื้ออะไรที่เราอยากได้ก็ได้ครับ ถ้าเราฟาร์มเกิดจริงๆแล้วก็ ส่วน rune นะครับ ในของน้องคนนี้ผมจะใช้เป็น อะไรวะ บัตรเลท2แล้วก็ Awake 8แล้วก็ ดูดเลือด2แล้วก็ สปิริต8 Dragon Claw 10นะครับ ส่วนนี้ offlane นะครับ เดี๋ยวจัดแป๊บ ในส่วนของ offlane นะครับผมจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับรองเท้าก่อนเลยนะครับ อย่างแรก หลังจากขึ้นรองเท้าแล้วผมก็จะออกเป็น ทางด้านของรองเท้าตีไวนะครับ แล้วก็เป็นโอไอไม่ใช่เฮียเจ้ากอเล็ก2นะครับ ไอชิ้นเล็กแล้วก็โอมิอาร์มชิ้นเล็กนะครับ จากนั้นผมก็จะขึ้นเป็นโอมิอาร์มชิ้นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น Broken Spear แล้วก็ดาบแดงไม่ใช่ดาบกีนะครับ ดาบแล้วก็ดาบแดงนะครับ แล้วก็กอกเกินนะครับ แน่นอนครับสามารถที่จะขายรองเท้าทิ้งแล้วก็ออก อะไรก็ได้แล้วแต่เราเหมือนกันครับ ส่วนพวกอันนี้ผมแนะนำเป็น flicker ระเบิดแล้วก็หัวร้อนนะครับ ระเบิดสามารถปิดสกอร์ได้นะครับ ส่วน flick เนี่ยเอาไว้ flick หนีหรือในช่วงต้นเกมเนี่ยหรือไม่ก็เอาไว้ flick ล้วง carry มัน late game ได้นะครับ ส่วนหัวร้อนก็ ดีอีกแบบหนึ่งครับ ก็ลองไปใช้ดูกันดูได้ ลืมบอกไปไอ เซต offlane เมื่อกี้มันไว้ใช้ในเกมที่แบบว่าเจอแค่เจอตัวบาง 3-4 ตัวขึ้นไปนะครับ สามารถใช้ได้เลย ส่วนนี้จะใช้ได้ทุกเกมนะครับ เซตนี้จะออกเหมือน carry เอ้ยไม่ใช่ ออกเหมือนสายเมื่อกี้เลย แต่ว่าจะขึ้นทารอนก่อน แล้วค่อยขึ้น Broken ทีหลัง แล้วก็ดาแดงตามด้วยก่อเกิดนะครับ rune ก็ตีไว้26ปกติเลยครับ ส่วนเซตนี้นะครับจะไว้เจอกับพวกฟอเรนเยนาพวกตัวที่แบบว่าฝั่งข้ามถึกๆอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแหละ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น ทอยได้นะครับ แบบนี้เลยขึ้นตามนี้นะครับ เจอดูเลือดเยอะๆ ที่เราต้องใช้ตัดเลือดอะก็ขึ้นบาร์นี้ครับ แบบนี้ได้เลยแล้วก็รองเท้าก็เหมือนเดิมครับ สามารถขายเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ออก แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการออกไอเทมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไปละ เดี๋ยวปิดท้ายด้วย intro นะครับ ใครดูจบก็ช่วยมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ